จากวันนี้ไปถึงวันตายนี่ มันน้อย ความตายก็ไม่มีนิมิตหมายอะไรแน่นอน อะไรเป็นนิมิตหมายความตาย บอกชัดเราจะตายเมื่อไหร่ อะไรเป็นเครื่องบอกมันก็ไม่มี ไอ้สิ่งที่มันไม่แน่นอนเนี่ยยิ่งทำให้เราไม่น่าประมาท ถ้าความตายเรารู้ว่า แปดสิบปีตายร้อยปีตาย แม้อันนี้มันก็ ควรที่จะต้องหาวิธีอย่างอื่น แต่เวลานี้ไม่แน่ อยู่ด้วยกันดีๆพอสักเดี๋ยวก็มาบอกแล้วตายซะแล้ว เนี่ย พอได้ยินบอกว่าตายก็ตกตะลึงว่าเอออะไรถึงเป็นอย่างนั้น อันนี้ เพราะความตายเวลานี้ ไม่เฉพาะการเจ็บป่วย อาจจะมีอุบัติเหตุอย่างอื่นมากมายสุดแล้วแต่เขาจะเกิดขึ้น มองแล้ว ลู่ทางแห่งความตายมันช่างมากเหลือเกิน ขอให้พวกเราลองลองสังวร ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความเหมาะสมกับว่าชีวิต เป็นของน้อยนิดเดียวและความตายไม่มีนิมิตหมายอะไรเลย ให้เป็นผู้ตื่นตัวตื่นใจอยู่เสมอ ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเจตนานำ ไอ้ตัวเจตนาอันเนี้ยสำคัญ ทำอะไรทั้งหมดถ้าไม่มีเจตนา อย่างลงไปแล้วนั้นมันไม่มีความหมาย การกระทำการกระทำของเรา ทำครัวก็ดี ประกอบกิจของพระพุทธเจ้าว่ากิจของพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน เพราะพระศาสนาเป็นของพระพุทธเจ้า เราทำงานให้กับพระศาสนาก็คือทำงานให้พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพ่อของเรา ว่างั้นก็แล้วกัน งานทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เจตนาน้อมลงเนี่ยเพื่ออะไร อันเนี้ยอย่าสักแต่ว่าเถอะนะ สักแต่ว่าทำนี่ อาจารย์ก็พูดเข็ดเข็ดแล้ว ทำไมถึงเข็ดนะ ก็ได้ประสบมาด้วยตนเอง สร้างอะไรสักมากมายเหลือเกิน ทุ่มเทชีวิตชีวิตจิตใจเหลือเกิน งานที่เราทำมากมายเนี่ยมันน่าจะเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สำหรับเรา แต่แล้ว ในเมื่อเราไปประสบ สิ่งที่เราได้เราเป็นนั้น มันนิดเดียวช่างนิดเดียว แต่เราก็ยอมรับว่าเออจริง ปฏิเสธไม่ได้ แล้วเราทวงถึงของของเราที่ทำไว้ กฐินก็ได้ทอด ผ้าป่าก็ได้ทำถนนหนทาง ขุดน้ำบ่อ สารพัดทุกอย่างถึงแม้เราไม่ขุดเองเราเป็นผู้ดำริ โบสถ์ก็สร้างกุฏิก็สร้าง สารพัดโอ้ทำจริงๆไม่ใช่ทำเล่น ถึงขนาดต้องอดตลับขับตะนอน ทำไม่ใช่ทำเล่น พอไปทวงก็เรียกว่าอานิสงส์มันไปไหน เขาบอกคำเดียวว่าสักแต่ว่าทำไม่มีเจตนาน้อมลงในทางที่เป็นบุญกุศลอันนี้ยอมรับ คือเราปฏิเสธไม่ได้จริงๆยอมรับ ทำไม เราอยู่กับครูบาอาจารย์เราทำเพื่อเอาอกเอาใจครูบาอาจารย์เท่านั้น เพื่อให้ครูบาอาจารย์เนี่ยไม่รังเกียจ ให้เราอยู่กับครูบาอาจารย์ได้ ให้ครูบาอาจารย์เมตตาสงสารท่านจะได้เทศให้เราฟัง ทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องมุ่งไปในทางครูบาอาจารย์ ไม่ได้มีเจตนาอะไรน้อมลงในทางที่เป็นบุญกุศลเลยนี่ แม่อันนี้ ยอมรับนับถือเลยว่าจริง เถียงก็ไม่ได้ ยอมรับคือไม่ได้น้อมลงจริงๆในเมื่อไม่น้อมลงมันก็ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้น มันก็เป็นเพียงแค่ว่าทำเพื่อเอาใจอาจารย์ เพราะเราอยู่กับอาจารย์เท่านั้นเอง อันนี้จึงบอกว่าเข็ด เข็ดซะแล้ว ไอ้คำว่าสักแต่ว่าทำเนี่ยเข็ด เพราะนั้นเจตนาเนี่ยเป็นตัวยืนเจตนาเป็นหลักยืน การประกอบที่ดำเนินอยู่ทุกวันนี้ ต้องพยายามมองถึงเจตนา การน้อมลงของเราถูกต้องหรือยัง เป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศลไหม หรือทำแบบอาจารย์ทำสมัยก่อน ทำเพื่ออยู่กับอาจารย์ได้ ทำเพื่อไม่ให้อาจารย์รังเกียจ ทำเพื่อให้สังคม ซึ่งอยู่ในวงแคบๆของพวกเราเนี่ยไม่รังเกียจรังงอน ว่าง่ายๆเรียกว่า จะว่าไงเดียว่าง่ายๆเรียกว่าไงไม่หนีงาน ไม่อู้งานไม่หลบงานหรือจะว่าไง เพื่อเขาเนี่ยมองว่าเราเนี่ยก็ควรที่จะอยู่กับเขาได้ เอากันแค่นั้นหรือ ถ้าเอาแค่นั้นแล้วก็แม่เสียดาย พอเข็ดแล้ว ตั้งแต่ยุคสมัยสลบไปคราวนั้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ ทำทุกอย่างต้องถามตัวเองเสมอว่าเราทำเพื่ออะไร เจตนาของเราถูกต้องหรือยัง เป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศลหรือยัง เป็นไปเพื่อบารมีของเราหรือยัง ต้องซักไซ้ไล่เลียงตัวเองให้มันออกมาชัดๆว่าหน้าตาของเขานั้นมันอะไร ตัวเจตนาเนี่ยมันตรงไปมุมไหน อันนี้เราต้องไล่มันจริงๆเพราะนั้นบรรดาพวกเราที่ทำงานอย่าไปขนองปากก็จะไปขนองกายก็จะไปขนอง ถึงใจนู่นแหละ เออถึงแม้จะขนองออกมาทางกายและวาจามันก็เข้าไปถึงใจ เพราะใจเป็นตัวบงการ เพราะนั้นอันนี้ เราต้องพยายามมองถึงเจตนาของเราอยู่เสมอว่าการกระทำของเราเนี่ยเป็นไปในเจตนาตรงไหนถูกต้องดีหรือยัง อันนี้พวกเราต้องให้เน้นหนักมาแบบนี้ ให้ยืนหลักปักมั่นเอาไว้ให้ดีในเรื่องตัวเจตนานี้ อย่าสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าทำนี่แม่เสียประโยชน์เปล่าๆเพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันทำให้ดีแล้วก็รักษาสังวรให้ดีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผลพลอยได้ ความนิยมชมชอบจากชาวบ้าน บุคคลผู้มาสังเกตการตามข่าวเล่าลือความประพฤติดี ของแม่ชีญาติโยมใจกันได้ดีตลอดพระภิกษุสามเณรทุกรูปเหมือนกันให้พยายาม ให้พยายามอุทิศชีวิต พยายามอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เราจะอุทิศได้ถวายแด่พระพุทธเจ้าพระเณรของเราก็ ทำไมล่ะ อ้าวก็เราเกิดมาเจอศาสนาได้ง่ายที่ไหนลูกมันแสนยากนี่ ในเมื่อมาเจอแล้วเนี่ยเราต้องรีบเอาสิตั้งใจสิประพฤติปฏิบัติสิ อันเนี้ยมันควรที่จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ แล้วเราจะมาเผลอเลอเผลอตัวอยู่ได้ยังไง หรือบางท่านบางองค์เนี่ยถึงขนาดฝ่าฝืนระเบียบข้อปฏิบัติกฎเกณฑ์ของเขามีหลักยืนอยู่แล้วนี่เราฝ่าฝืน มันถูกต้องแล้วหรืออันนี้ ยิ่งบางท่านบางองค์นี่ ญาติโยมของตัวเอง ก็เป็นโยมวัดที่นี้ด้วย หลายๆอย่างรวมแล้วนี่มันน่าเสียดาย น่าเสียดาย ผมเองไม่ใช่บ้านพ่อบ้านแม่ผม แต่ผมขออุทิศชีวิตกันแล้วกัน ผมจะพยายามที่สุดจนกระทั่งชีวิตของผม ผมจะเทิดทูนที่สุดเรื่องพระศาสนาผมขอบูชาที่สุดพระพุทธเจ้าพ่อของเรา ผมพยายามที่สุดในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเณร ซึ่งบ้านอยู่ณที่นี้ โยมพ่อโยมแม่ทำบุญที่นี้เป็นโยมวัดที่นี้ อันนี้ยิ่งน่าคิดถึงแม้เราจะอยู่ในพระศาสนาไม่ได้ตลอด ในช่วงระยะเวลาอันน้อยนิดเดียวของเราที่โจรตัวเข้ามาสู่พระศาสนา ไม่ควรประพฤติสิ่งที่มัวหมอง ควรประพฤติความดีเอาชื่อเสียงความดีฝากไว้ อันนี้มันถึงจะควรผมเองได้ตั้งปณิธานแล้ว ตั้งแต่วันบวช ผมบอกกับญาติพี่น้องของผมนะว่า ผมอยู่ณสถานที่ใดผมจะสร้างความดีที่นั้น ทางด้านธรรมะปฏิบัติและวัตถุ ผมจะดิ้นรนที่สุดให้ปรากฏขึ้น และบ้านพ่อเมืองแม่ผมอยู่ที่ไหน ผมจะเอาความดีทั้งสองอย่าง กิตติศักดิ์กิตติคุณความประพฤติดีปฏิบัติชอบของผม ต้องส่งกันถึงบ้านผมเสมอพร้อมทั้งวัตถุอันที่จะได้จะเป็นซึ่งผมพอที่จะทำได้ ผมจะน้อมนำขึ้นไปในบ้านเกิดเมืองนอนของผม อันนี้เป็นปณิธาน เพราะนั้นความประพฤติของผมผมจึงมีความพยายามพยายามเหลือเกิน ตั้งอกตั้งใจตามภาษาคนแก่ ก็ดิ้นรนแบบคนแก่ ผมก็ไม่ลดละของผมเพราะนั้น บรรดาหมู่คณะทั้งหมดต้องพยายาม จะเป็นพระทางอื่นมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันต้องเอาปณิธานของผมเอาไว้ โดยเฉพาะพระเณรในที่นี้สำคัญที่สุด ให้พยายามที่สุดตั้งใจให้ดีที่สุด อย่าประมาทก็แล้วกัน อันเนี้ยผมเล่าสู่ฟัง เพราะฉะนั้นทางคณะแม่ชีก็ดีแม่ครัวก็ดีญาติโยมทั้งหลายก็ดี พระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าตลอดสามเณรก็ดีขอให้ตั้งใจกัน ประพฤติปฏิบัติถือว่าเป็นงานของพระศาสนาเป็นงานของพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันให้ดีเท่าที่พวกเราจะทำได้นั่นแหละเอาละเราสู่ฟังกันแค่นี้นะขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติเชื่อว่าพวกเราจะต้องได้รับผลเป็นสิ่งตอบแทนแน่นอนครับอันนี้มนต์ครับ
พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ บูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่าน ได้ดำเนินเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติรักษาข้อวัดปฏิปทาเผยแผ่ศาสนธรรม สร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆได้มีพระเถราจารย์ศิษย์ สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีปฏิปทาบารมีธรรมไพศาล จรรโลงศาสนธรรมศาสนบุคคล ศาสนสถาน ปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทย ก็คือ พระเดชพระคุณพระวิสุทธิญาณเถระ หรือท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย ประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภูมิลำเนาเดิมท่าน เกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด